ครับ เดี๋ยวเราไปฉีดวัคซีนกันลูก ใกล้ๆนี่เองนะ ไม่ร้องนะครับ ไม่ร้องนะครับ ว่างแล้ว นี่ พาเด็กน้อยไปฉีดวัคซีน ฉีดหมดแล้วเฮียหมานยังไม่ฉีดเลย ทางนี้ลูก จ๋า ทางนี้ โอ้โห จ๋าทางนี้ทางนี้ทางนี้ ปีอยู่ทางนี้ <laughs> โวยวายใหญ่เลย เราไปเทศบาลกันนะ ว่างแล้ว ไป ฉีดเสร็จแล้วครับ กลับบ้านกันนะ
เบอร์โทรศัพท์พี่อะไร
นั่นนะนั่นนะ นั่นนะ นี่ร้องจังเลยเมื่อกี้ ฉีดวัคซีนแล้วเป็นไง นั่นนะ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  นั่นนะนั่นนะ เมื่อกี้โวยวายโวยวาย อุ้ย <laughs> หัวชน ไป สบายตัวแล้วฉีดวัคซีนแล้ว ไป